Islam is the one.
พี่น้องถามว่าไปรักษาฟันหมอบอกว่าต้องครอบฟันแต่ มีให้เลือก2วัสดุ2อย่างก็คือ1เป็นวัสดุที่มีส่วนผสมของทองคำ 50% แล้วก็บอกว่าเป็นส่วนผสมเนี่ยก็คือ มันจะ ดีกว่า นะครับมีผลเสียน้อยกว่า เราทำได้ไหม
คือ รักษารากฟันที่ถามเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการรักษารากฟันเนี่ย
เป็นการครอบฟัน
ครอบฟัน
ครับ
ครอบฟัน มันมีเขาเรียกว่าใส่ ถอดแบบถอดได้
ครับ
กับใส่แบบถาวร
อืม
ใส่ติดเลย
ครับ
อาจารย์รอชิดินเคยเห็นคนสมัยก่อนไหมคนโบราณพอยิ้มทีละฟันทอง
อืมเคยเห็นครับคนแก่ๆ
เขาจะมีฟันทอง
ครับ
คือถ้าใส่ เพื่อที่จะอวดอ้าง
อืม
ความร่ำความรวยความอะไรต่ออะไรนะถ้าใส่เพื่ออวดบารมีหรือผู้อวดอ้างเนี่ย
อืม อันนี้คือผิดแน่นอน
ใส่อย่างนี้มันฮาราม
ครับ
แต่ถ้าเป็นการรักษา
อืม
ถ้าเป็นการรักษาแล้วเพื่อไม่ให้มันลุกลามไม่ให้มันคงทนเพราะอย่างไอ้วัสดุที่ใช้เนี่ยมันวัสดุทำเทียมแล้ววัสดุอย่างบางชนิดมันก็ไม่ใช่ทองแท้นะอาจารย์รอชิดินมันมี
ครับ อืม ครับ ครับ ส่วนผสม
ส่วนผสมคือไม่ใช่เป็นทอง 100% หรือทอง 90% แล้วนะ
ครับ
มัน มีส่วนผสมที่มันจะคงทนถาวรและมันสามารถที่จะรักษา ฟันได้ดีกว่า
อืม
ถ้าเพื่อใช้ประโยชน์ในการ ใช้สอย
ครับ
หรือถ้าเป็นฟันกรามที่ต้องใช้เอาใส่ได้เลยอย่างเงี้ยเพราะมันยิ้มมันก็ไม่ใครไม่เห็น
ครับ อืม
แต่ว่าให้มันคงทนถาวรแล้วก็เพื่อป้องกัน
ครับ ครับ อันนี้ถือว่าสามารถที่จะกระทำได้
ต้องดูเป้าหมายของการใส่
ครับไม่มันแล้วมันจะไม่ค้านกับหะดีษที่นบีบอกว่าผู้ชายห้ามใส่ทองหรือว่าอะไรแล้วนี่ถือว่าใส่หรือเปล่า
ถ้าใส่เป็นเครื่องประดับเป็นของใช้แต่ไอเนี้ยมันไม่ใช่เป็นทอง มันไม่ใช่เป็นทอง
แท้ๆอืม
ไม่ใช่เป็นทอง 100% นะ
มีแค่เป็นส่วนผสม
เป็นส่วนผสมเพื่อไอความคงทน
ครับ
ไอการป้องกันการบำรุงรักษามันจะดีกว่า
อืม
ถ้าในแง่ของการป้องกันการบำรุงรักษาอย่างนี้ไม่เป็นไร
ครับ อืมครับผมก็เป็นที่ชัดเจนนะครับในเรื่องนี้